ก็มีดราม่ามาเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นเรื่องของนักศึกษาพยาบาลนะครับ น้องเขากู้ไม่ได้ น้องเขาเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยได้เนาะแล้วเขาก็มาจากใต้ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยเงินทองก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย การที่จะไปแบบ กู้หรืออะไรเฮ้ยทำไมมันช้าจังทำไมระบบของการกู้เนี่ยมันช้า ทีนี้เนี่ยเรื่องถึงนายกรัฐมนตรี คือน้องก่อนหน้านี้เขาก็ทำตามกระบวนการนะครับ โดยการที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม แต่ทีนี้มันก็แบบข้าราชการเนาะ ทีนี้นายกรัฐมนตรีทราบเสร็จปุ๊บ นายกรัฐมนตรีในฐานะที่นั่งอีกหนึ่งตำแหน่งหนึ่งเก้าอี้นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับท่านนั่งเอง และวันนี้นะครับทางคุณเผ่าภูมินะครับทางเลขาของกระทรวงการคลังเนี่ย คุณเผ่าภูมิก็บอกออกมานะครับว่านายกรัฐมนตรีทราบเรื่องแล้วก็เป็นกังวลมาก สั่งการนะครับโดยด่วนให้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์เอง ถ้าเงื่อนไขตรงตามนั้น ทันทีเลย 7 วันค่าครองชีพได้ไปเลย 7 วันเสร็จ เรียกว่าเด็ดขาด คือเราจะบอกว่าข้อดีเรื่องนึงนะ ต้องเปิดใจ 1 นายกทำงานเร็ว 2 สั่งการแล้วทุกคนนายกเร็วยูจะมาอืดเป็นเรือเกลือไม่ได้แล้วนะ วีนนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา <laughs> วีนแรงด้วย แต่คือก็ต้องบอกว่านี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา อย่าเลย อย่าไปอย่างนั้นเลย คือ ต้องทำงานให้เร็วนิดนึงอ่ะ น้องมันเดือดร้อน ต้องเรียนหนังสือ การศึกษาสำคัญ ไม่เป็นอย่างเดียวที่แบบ จะทำให้ความเหลื่อมล้ำมันน้อยลงอ่ะ นั่นคือการศึกษา คนไทยต้องเข้าถึงการศึกษา พอมาติดขัดเรื่องนี้ ไม่ได้เรียนฟรีแล้ว ยังต้องแบบมาขอกู้ กู้คือต้องจ่ายนะ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานี่ชื่อบอกอยู่นะ คือกู้นะ สุดท้ายน้องๆพวกนี้ก็เป็นหนี้แล้วก็ต้องไปจ่ายเงินคืนนะ ไม่ได้ไปขอฟรีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับว่านายกสั่งการแบบนี้ ดร.เผ่าภูมิบอกออกมาแบบนี้ มั่นใจได้ครับว่ากระทรวงการคลังทำงานได้รวดเร็วแน่นอน และน้องๆเนี่ยหาก จะอะไรยังไงเนี่ยก็ส่งเรื่องราวเนี่ยผ่านไปที่ทาง โรงเรียนมหาวิทยาลัยได้นะ เพราะเขาจะประสานกับทางอว.ด้วย